ยินดีต้อนรับทุกท่านพบกับสารดี by tc podcast พบกับสาระความรู้เทคนิคที่ใช้ได้ในชีวิตประจำวัน
สวัสดีครับ เคยรู้สึกไหมครับว่าโลกเราเนี่ยมันเต็มไปด้วยคอร์สเรียนออนไลน์เยอะแยะไปหมดเลย แล้วการจะเลือกสักคอร์สที่มันใช่ที่มันคุ้มกับเงินที่เราจะเสียไปจริง ๆ เนี่ย โห มันเป็นอะไรที่ท้าทายมากเลยนะ วันนี้แหละครับ เราจะมาดูกันว่า เอ๊ะ เราจะเอาเทคโนโลยีเนี่ยมาช่วยให้เราตัดสินใจเรื่องสำคัญแบบนี้ได้ยังไง ผมว่านะ หลายคนน่าจะเคยรู้สึกแบบนี้เป๊ะๆเลย คือแบบสมัครเรียนทีไร เลือกผิดคอร์สตลอด เสียเงินฟรีประจำ โอ้โห มันเป็นความรู้สึกที่น่าหงุดหงิดสุดๆ เลยใช่ไหมครับ นี่แหละ มันคือปัญหาใหญ่ ปัญหาหลักของคนที่อยากจะเรียนรู้อะไรใหม่ ๆ เลยล่ะ ไอ้ปัญหาที่เราเลือกคอร์สผิดที่เพิ่งคุยกันไปเมื่อกี้เนี่ย รู้ไหมครับว่าต้นตอมันมาจากไหน ก็มาจากตัวเลือกที่มันเยอะเกินไปนั่นเองครับ พอนึกภาพออกไหม คือพอข้อมูลมันถาโถมเข้ามาเยอะๆ เราก็เบลอ ตัดสินใจไม่ถูก สุดท้ายก็เลยเออเอาอันนี้แหละ แล้วก็ลงเอยด้วยการเลือกผิดผิดพลาดพลาด เสียทั้งเงินเสียทั้งเวลาไปเปล่าๆ โอเคครับ มาดูกันชัดๆ เลยว่าต้นทุนจริง ๆ ของการเลือกคอร์สผิดเนี่ยมันมีอะไรบ้าง บอกเลยว่ามันไม่ใช่แค่เรื่องเงินที่จ่ายไปนะคะ แต่มันคือเวลา เวลาที่เสียไปแบบไม่ได้อะไรกลับมาเลย แล้วที่สำคัญที่สุดเลยนะ คือไฟหรือแรงจูงใจในการเรียนของเราเนี่ย มันค่อยๆ มอดลงไปเรื่อยๆ อันนี้แหละที่น่าเสียดายที่สุดเลย แล้วคำถามสำคัญก็คือ แล้วเราจะเลือกคอร์สที่มันคุ้มค่าจริง ๆ ได้ยังไงล่ะ จะมีวิธีไหนบ้างที่จะทำให้การลงทุนเพื่อการเรียนรู้ของเราเนี่ย มันไม่เสียเปล่า และนี่แหละครับ คือทางออกที่เราจะมาคุยกันแบบเจาะลึกในวันนี้เลย นั่นก็คือการใช้พลังของ AI มาช่วยเปรียบเทียบครับ เราจะพูดถึงเครื่องมืออย่าง Perplexity หรือว่า ChatGPT ที่ผมเชื่อว่าหลาย ๆ คนน่าจะเคยลองเล่นกันมาบ้างแล้วล่ะ แต่ว่าวันนี้นะครับ เราจะไม่ได้มองมันเป็นแค่ของเล่นสนุก ๆ อีกต่อไป แต่จะมองมันในฐานะผู้ช่วยส่วนตัวที่ใช้งานได้จริง เพื่อช่วยให้เราตัดสินใจได้ดีขึ้นเยอะเลย ใช่แล้วครับ ลองนึกภาพตามนะ ว่าเรามี AI เป็นเหมือนผู้ช่วยทำ research ส่วนตัวเลย หน้าที่ของมันคืออะไร คือไปรวบรวมข้อมูล สรุป แล้วก็เปรียบเทียบข้อมูลที่มันซับซ้อนยุ่งเหยิง จากคอร์สออนไลน์เป็น สิบ สิบ คอร์ส แล้วเอามาเสิร์ฟให้เราแบบย่อยง่าย ๆ ในเวลาที่รวดเร็วมาก เอาล่ะพอเราเข้าใจคอนเซปต์กันแล้ว ทีนี้มาถึงส่วนที่สำคัญที่สุดเลย คือภาคปฏิบัติ เราจะสั่งงานเจ้า AI ของเรายังไง ให้มันทำงานให้เราแบบฉลาดฉลาด มาดูกันเลยครับ ง่ายมาก ๆ เลยครับ กระบวนการทั้งหมดเนี่ยมีแค่สาม สเต็ปเท่านั้นเอง หนึ่ง คือเลือกเครื่องมือ สอง คือสร้างคำสั่งที่เฉพาะเจาะจงมาก ๆ และ สาม คือวิเคราะห์ผลลัพธ์ที่มันให้มา เดี๋ยวเราจะไปดูกันทีละสเต็ปแบบละเอียดละเอียดเลย มาเริ่มที่ขั้นตอนแรกกันเลย ง่ายสุด ๆ เลยครับ แค่เปิด AI Chatbot ที่เราคุ้นเคยกันดีอยู่แล้ว ไม่ว่าจะเป็น Perplexity หรือ ChatGPT ขึ้นมาเลย นี่แหละครับจุดสตาร์ทของเรา ต่อมาขั้นตอนที่ สอง และขอบอกเลยว่านี่คือขั้นตอนที่สำคัญที่สุดนะครับ นั่นก็คือการสร้าง prompt หรือคำสั่งที่มันต้องชัดเจน แล้วก็มีรายละเอียดครบถ้วน ต้องจำหลักการนี้ไว้ให้ดีเลยนะ คือคุณภาพของคำตอบที่ได้มาเนี่ย มันขึ้นอยู่กับคุณภาพของคำถามที่เราป้อนเข้าไปเลยครับ อ่ะ มาดูตัวอย่าง prompt ที่ดีมากๆกันครับ เช่น ช่วยแนะนำคอร์สออนไลน์ด้าน Data Analyst ที่ราคาไม่เกิน สามพัน บาท พร้อมเปรียบเทียบข้อดีข้อเสียให้ครบทุกด้าน เห็นไหมครับ มันชัดเจนมาก บอกทั้งสายอาชีพที่เราสนใจ บอกงบประมาณที่ตั้งไว้ และที่สำคัญเลยคือ บอกให้มันเปรียบเทียบให้ด้วย keyword นี้ครับที่สำคัญมากๆ และก็มาถึงขั้นตอนสุดท้ายครับ เมื่อเราได้ผลลัพธ์มาแล้ว หน้าที่ของเราก็คือการวิเคราะห์ตารางเปรียบเทียบที่ AI มันสร้างมาให้เรา ซึ่งไอ้เจ้าตารางนี้แหละครับ ที่จะทำให้ชีวิตเราง่ายขึ้นเยอะเลยในการตัดสินใจ นี่แหละครับ คือผลลัพธ์ที่เราอยากได้ ข้อมูลมันจะถูกจัดระเบียบมาเป็นตารางสวยงามแบบนี้เลยทำให้เราเห็นภาพรวมของข้อดีข้อเสียของแต่ละคอร์สได้ในพริบตาเดียวเลย เห็นไหมครับ มันจะชัดขึ้นมาทันทีเลยว่า เออ คอร์สไหนนะ ที่มันน่าจะเหมาะกับเป้าหมายแล้วก็สไตล์การเรียนของเรามากที่สุด แต่เดี๋ยวก่อนนะครับ อย่าเพิ่งเชื่อทั้งหมด ร้อยเปอร์เซ็นต์นะ AI เนี่ยเป็นแค่จุดเริ่มต้นที่ดีมากๆ เท่านั้นเองครับ เราก็ต้องฉลาดด้วยนะ อย่าให้โดนหลอกง่ายๆ เทคนิคง่ายๆ เลยก็คือ หนึ่ง. ลองเอาข้อมูลสำคัญที่ AI สรุปมาให้ไปเช็คซ้ำอีกที สอง. ไปลองหารีวิวจริง ๆ จากคนที่เคยเรียนล่าสุดดู สาม. เช็คประวัติของผู้สอนซะหน่อย และ สี่. อันนี้สำคัญมาก ดูว่าเนื้อหาคอร์สเนี่ยมันอัปเดตล่าสุดเมื่อไหร่ ทั้งหมดนี้ก็เพื่อให้เรามั่นใจได้จริง ๆ ว่าเราจะได้ของที่ดีที่สุด โอเคครับ หลังจากที่เราได้เห็นทั้งวิธีใช้ AI แล้วก็เทคนิคการตรวจสอบข้อมูลกันไปแล้วเนี่ย ก็มาถึงบทสรุปกันแล้วล่ะครับ คือการทำตามขั้นตอนทั้งหมดที่ว่ามานี้ มันจะเปลี่ยนเงินที่เราจ่ายไปเพื่อการเรียนรู้ จากการเป็นแค่ค่าใช้จ่าย ให้กลายเป็นการลงทุนที่คุ้มค่าอย่างแท้จริงเลยครับ ภาพนี้มันสรุปทุกอย่างได้ชัดเจนมากๆเลยนะครับ ทางซ้ายคือการเลือกแบบสุ่มๆ ซึ่งมันก็ไม่ต่างอะไรกับการเอาเงินกับเวลาของเราไปเสี่ยงโชคเลย ส่วนทางขวาคือการเลือกโดยมี AI มาเป็นผู้ช่วย ซึ่งมันคือการลงทุนในทักษะของตัวเอง แบบที่เรามีข้อมูลอยู่ในมือ เห็นความต่างเลยใช่ไหมครับ และสุดท้ายนี้อยากจะฝากข้อคิดที่ทรงพลังมากๆไว้ครับว่า การเรียนจะคุ้มค่าก็ต่อเมื่อเรารู้ว่าต้องเรียนอะไร ไม่ใช่สักแต่ว่าจะเรียนไปเรื่อยๆ เปื่อย สิ่งที่เราคุยกันวันนี้ มันไม่ใช่แค่เรื่องการเลือกคอร์สให้ดีขึ้นเท่านั้นนะครับ แต่มันคือการเปลี่ยนวิธีคิด เปลี่ยนมุมมองที่เรามีต่อการเรียนรู้ไปเลย คือทำให้มันมีกลยุทธ์มากขึ้น ตรงเป้ามากขึ้น การที่เราใช้เครื่องมือต่างๆ อย่างชาญฉลาดนี่แหละครับ คือจุดเริ่มต้นเล็กๆ ที่จะสร้างความเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ได้จริง ๆ ก็ลองเอาไปปรับใช้กับการเรียนรู้ครั้งต่อไปกันดูนะครับ